โอ้
เลี้ยงจริงเหรอ
เลี้ยงเลี้ยงเลี้ยง
อ้าวมึงกากกว่าเวน
เออ
อ้าวชิบหายแล้ว
เออมึงทะเลาะกันทำเหี้ยอะไรวะไอสัตว์มาแดกหมูทะไอ้เหี้ยไม่ได้มาต่อยกันไอสัตว์
ตะเกียบกูไม่ มึงอยากโดนเมื่อล่ะตั้งหมัด
ไอ้เหี้ย
ตะเกียบค้างวะเนี่ย
มึงก็มาดิวะ ลูกมาดิ
เอ้ยคุยอะไรอ่ะไอสัตว์เอ้ยทะเลาะกันไหมอ่ะ
ไปละ
กระจอกไปเหี้ยโอ้ยเหี้ยตัวแตกไอ้สัส กระจอกสัตว์
แม่คุณพูดแบบนี้ได้ไงวะไอ้เหี้ยเกียบทิ่มตาเลย
เออได้กูเลยเมาอะไรอะเมาน้ำโค้กเหรอ
เออกูมองน้องโฟกแหละในการซดเลยแหละ
เออไอ้เหี้ย
สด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 
อ๋อ
โอ้ยพ่อหนุ่มหัวชมพู
เฮ้ยมึงมีปัญหาวะ
ไอติม
โหจะบูแล้วมึงมีปัญหาอะไรวะ
เนี่ย ก็คือจะหาเรื่องอย่างเดียวเลยไง
เอ้ยเพื่อนไอติมมากินว่า
วางเลยวางเลย
วางเลยวางเลย
เอานี่ไง
วางเลยหายแน่
กินด้วยกินด้วยกินด้วย
วาง
แป๊บนึง
วางเอาวางแล้วอ่ะ
แดกเลย
เฮ้ยมันวางไม่ได้หรอเพื่อน
มันวางได้มันวางได้เนี่ยไงกูเดี๋ยวกูวาง
ไอศครีมอ่ะ
อ้าวมันวางไม่ได้หรอวะ
กินมาแล้ว
อ้าวกินหมดแล้ว เคียรสชาติหมาไม่แดก
กระดิ่ง
กดอะไรกดกระดิ่งไง
เอามาเก็บจานพี่
อ๋อกระดิ่งนี่ไงเห็นแล้วได้แล้วนี่ดำๆเนี่ย
เคีย เอ้า ไอ้เหี้ยพนักงานทำหน้าบูดไอ้เหี้ยเดี๋ยวต่อยแม่งเลย
กดกระดิ่งไม่ได้ว่ะชิบหายแล้ว
อ๋อ
เนี่ย
ดีนะโต๊ะข้างแม่งห้ามกูด้วยไม่งั้นแม่งโดนต่อยละไอ้เหี้ยพนักงาน
ก็จะเป็นกูนี่แหละที่กับมึงเนี่ย
อ้าว
เอา
ไอ้เหี้ย
เอาเหรอไอ้
ว่าแถวนี้มีแต่นักเลงว่ะอยู่ไม่ได้หรอกเว้ย
ไอ้เหี้ยแม่งร้านหมูไทยเหี้ยอะไรมีแต่นักเลง
คนไทยเหมือนกันพี่
ใจทักคนว่ะ
เออ คนไทยเหมือนกันแม่งจะต่อยกันทำเหี้ยอะไรวะไอ้สัสสันสัสสันสัส
รู้เรื่องอะไร
เห็นโต๊ะข้างหลังวะ
เรื่องบ้างไหม
ไปชวนเขามากินด้วย
กูแดกอยู่ไอ้สัส
ไปชวนเขามากินด้วย
พี่ผมปวดฉี่พี่เดี๋ยวผมมา
อ่ะกิน
มันมีฉี่ด้วยเหรอ
ไปเลยครับพี่
โอ้ย
อะไรพี่ทำอะไร
นั่นที่ฉี่มึงเหรอ
อ๋อไม่
ห้องน้ำเหรอ
ผมลืมห้องน้ำ
อ๋อเหรอ
อ๋อ
ไอ้เหี้ยตามสูตรเลยใช่ไหมเออคนนี้ไม่เผลอไม่ได้ว่ะ
มาแล้วพี่
เผลอไม่ได้เผลอไม่ได้เลย
มึงฉี่เร็วจังวะ
ใครเนี่ยมันมายืนหน้าหล่ออะไรข้างโต๊ะกูเนี่ย ฮัลโหล ฮัลโหลครับ
ฮัลโหล
โอ้ยโต๊ะกูไม่มีน้ำจิ้มว่ะ
มันมี
มึงก็ไปตักดิวะไอ้เหี้ยเฮ้ยน้ำจิ้มมันจะลอยมาหามึงเหรอมึงบ่นอ่ะ
ไม่ใช่กูอ่ะไอ้น้องที่ไปห้องน้ำเมื่อกี้
โอ้ยไอ้เหี้ยหยุดเปิดเพลงดิ เอ้ย เสียงโคตรดังเลยเย็ดแม่ เยี่ยวเจ้าเยี่ยวเจ้าหรือว่าตลาดสดไอ้สัตว์เอ้ย
สุดหล่อผักมาเยอะจังอะโอ้
ให้พี่ วีแกนพี่วีแกน
น้อง
วีแกนในแมปร้านหมูกระทะ
วีแกนพี่วีแกน
ชื่อว่าร้านหมูกระทะมันแดกผักอะนะ
ไอ้เหี้ยมึงดูโต๊ะกูดิไอ้สัตว์มีแต่ผักเว้ย
นี่ถ้ากูไม่ได้ใส่แว่นกูนึกว่าแต่สนามหญ้าเนี่ย
ไอ้เหี้ยมึงลงไปเตะบอลเลยปะอันเนี้ย
โอ้ยกูไม่อยากอยู่โต๊ะนี้แล้วว่ะไอ้เหี้ยกูเหนื่อย
อยากลงไปโต๊ะอื่นเลยเนี่ย
กูแดก
เอ้ยพี่ไม่ต้องปิ้งด้วยไงมัน
หน้ากูเหมือนควายเลยเนี่ยไอ้เหี้ย แล้วมันงอกเรื่อยๆเลยผักเนี่ยโอ้
อร่อย
อะไรนะ
โอ้ย
เฮ้ยเดี๋ยวผมไปล้างมือก่อนพี่
ขยันเนาะขยันโอ้ยเหี้ย น้องน้องผิดโต๊ะแล้วกลับมาก่อน
เออกลับมานี่ก่อนนะ
กูไปเข้าห้องน้ำด้วยแป๊บนึง ไอ้น้องพี่ไปเข้าห้องน้ำมาทำไมพี่ไม่เจอน้องเลยอ่ะ
พี่ ผมเข้าผิดห้องแน่เลย
อ๋อโอเคโอเคโอเค
ดีนะเขาไม่จับ
เขาไม่จับหรอกกลัวเขาดักกระทืบ
อะไรนะพี่
ผู้หญิงเขาไม่จับแต่กลัวเขาดักกระทืบ
พี่อยากได้อะไรเพิ่มไหม
ผมไม่เป็นไรครับสุดหล่อพี่
เอาผักอีกโต๊ะนู้นมันอยากได้ผักอีก
โอเคครับ
ก่อนดีไอ้พี่
มีเนื้อหมาเนื้อแมวเอาเนื้ออะไร
เอาเนื้อไก่ได้ไหม
เนื้อหมา
ไม่อยากได้ทั้งสอง
โอเคเนื้อหมา
อะไรให้กูเลือกอะไรวะเนี่ย
กินน้ำเยอะไม่ได้เดี๋ยวกินไม่
เอาอีพนักงานหน้าบูดว่ะเอาไปหนึ่งดาว
เอา
อะไร
ไอ้เหี้ยพนักงานหน้าบูดไอ้สัตว์เฮ้ยเฮ้ย
พี่จะต่อยอย่างเดียวเลยพี่
อ๋อ ตัวกินผักเยอะไอ้เหี้ยกูเริ่มวิ่งไล่ขวิดคนแล้วเนี่ย
เดินพี่เดี๋ยวเขางอก
ว่าน้ำจิ้มแจ่วอร่อยวะ
คนอีสานนะมึงอะ
คนบ้านไหนครับ
คนขอนแก่นแม่ โอ้ยมันมีไส้กรอกอีสานให้กินวะ
เอ้ยเขาถามอะไร
แปลบอกเลยขอโทษด้วยตรงภาษาอังกฤษอยู่ กระทะดำแล้วอ่ะ
เออเรียกพนักงานมาเปลี่ยนทาได้ปะ
เปลี่ยนไม่ได้หรอกมึงอะเลีย
เฮ้ยมึงเลียไอ้เหี้ยอะไรเลียตีนกูเนี่ยเหี้ยเอ้ย
โอ้
เฮ้ย
ขอโทษครับพี่ขอโทษครับ
อ๋อ
ทำไมพี่ต้องแบบว่า toxic ขนาดนี้
อ๋อ
ไม่ได้วะ
อ๋อ easy noob ไอ้เหี้ย dog run ไอ้เหี้ย fake 5M fake 5M ไอ้เหี้ย dog run เฮ้ยมึงรู้ป่ะหลังร้านมีศาลพระภูมิด้วยนะเว้ย
ไม่เห็นมั้งพี่ผมไม่เห็นเลยพี่
กูไปไหว้แล้วว่าเอาคนเติม
อุ้ยตกใจจังเลย
ไปดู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 ยืนนี่ยืนนี่ยืนนี่
ว้าวว้าว
โอ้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 
เฮ้ยพี่อย่าเกผมพี่
จิ้มแล้ว
พี่ช่วยด้วย
ไม่มี
หัวชมพูมันเกผมพี่หัวชมพูมันเกผม
ไม่มีครับไม่มีครับ
น่ากลัวจัดเฮ้ยเฮ้ยเอาไปในร้านเลย
เฮ้ยมันทำอะไรเนี่ย
เฮ้ยไอ้เหี้ยลูกชิ้นเห็นไหมมีลูกชิ้นจริงด้วย
เรื่อยๆเรื่อย
เฮ้ยเดี๋ยวมันเปลือง
เหี้ยไม่มีโตเกียวขายเหรออยากกินโตเกียว
ไม่มีพี่หมูกระทะพี่อย่าเรื่องมากพี่ พี่หัวชมพูเรื่องมากว่ะ
หมู เอาเฮ้ยหมูร้านนี้ฮาลาลวะ
อะ
หมูเหี้ยอะไรฮาลา
หมูร้านนี้ฮาลาลพี่ 100% หมูกระทะเนื้อย่าง
หมูฮาลาลนะ
ไอ้เหี้ยลูกชิ้นแม่งแพงชิบหายไอ้เหี้ยไม้เดียว10 บาทแถวบ้านกูแม่ง 5 บาท
ไม่
โอ้โห
เอง
ใครอะ
โอ้ยมึงบ้านนอกไง
แต่นี่ไม่กลัว
แล้วมันทำไมวะไอ้เหี้ย
ไม้ละ 10 บาท
มึงอะมึงมันเด็กในเมืองไงมึงไม่เข้าใจความลำบากของเด็กบ้านนอกเว้ย
อย่า
มึงพูดเหมือน
เด็ก
ตัดพ้อพี่
มึงเดินข้ามเขาเข้าโรงเรียนน่ะไอ้เหี้ย
มึงรู้ป่ะตอนกูไปโรงเรียนอ่ะไอ้เหี้ยกูต้องเดินข้ามเขาแล้วกูต้องนั่งเรือข้ามแม่น้ำมูลเพื่อที่จะไปโรงเรียนนะเว้ย
โอ้โอ้ดูลำบากเนาะสู้ๆแล้วกันนะชีวิตมึงอ่ะ
ไอ้เหี้ยกูต้อง
มึงไม่รู้เหรอการกูจะไปโรงเรียนได้กูต้องขุดเขาออกมาเพื่อกูจะมีทางเดินไปโรงเรียนไหน
เออไอ้เหี้ย
พี่อะไรวะพี่
โอ้ ดูลำบากเนาะชีวิตไอ้เหี้ยน่าสงสารวะไม่รู้จะสงสารหรือสมเพชดีวะ
สวัสดีครับมากับใครครับเนี่ยเว้ยไม่พูดไม่จาเลยโอ้เศร้าจังเลย
เขาไม่มีไมค์พี่ก็หลอนเนาะ
ใช่เขาไม่อยากคุยกับมึงอ่ะอยากใส่ตัวข้าง
เอาที
เฮ้ยแล้วมึงเอาปะล่ะเฮ้ย
ไอ้ข้าง ตรงนั้นแหละ
เอาปะล่ะเฮ้ย
เอ้ยเอาไป
เฮ้ย
ไอ้ตัวนี้หูดีด้วยดิไอ้ตัวเนี้ย
ลุกลุกมาลุกมา
เฮ้ย ลุกมาเฮ้ยเฮ้ย
ลุกมา ลุกมา
เฮ้ยคนเขามีอารยะเขากินข้าวอยู่พวกมึงอย่ากวนดิ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เลิกเห่าเลิก
แดกก่อน
กูอะไรเนี่ย
เห่า
พี่แดก
เฮ้ย
เออกูมา
ก่อน
เฮ้ย
ดิวะ
อย่าต่อยกันอย่าต่อยกันพี่แดกก่อนแดกก่อน
โอเค
เติมซุปให้เติมซุปให้โอ้ยเป็นคนมีน้ำใจไง
ไม่มันเต็มอยู่แล้วพี่เติมอะไรพี่อย่าหลอน ไปพี่กลับเลยกลับ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
อุ้ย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 
โดนแล้วว่ะไปดีกว่าไอ้เหี้ยไปละโอ้
อุ้ย
อุ้ยโดนโดนโดนไอ้โดน
และอู้เจ็บมากเลย
โอ้
เฮ้ยมันใส่ไข่ไงอะเฮ้ยอ๋อ
ของ
มันใส่ไข่เหมือนใส่หน้า
นี่ไง อุ้ยเย็ดเข้
ลองดูดิ
เฮ้ยไอ้เหี้ยกูจะตอกหน้า
ทำไมพี่ใส่อยู่นะ
มึงเอาไงกันแน่วะจะเอาไงกันแน่วะ
กูจะตอกหน้ามึงอะไอ้เหี้ยเฮ้ย
เจนพี่เจนพี่เจน
เฮ้ยเอาไงเฮ้ย
ตรงข้างๆแม่งตัวเท่าหมาแล้วเลือดร้อนชิบหายเลยว่ะโอ้
อย่าพี่
เฮ้ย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 
เอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาไงวะเฮ้ย
เอาไงวะ เอ้ย
ไอ้เหี้ย
ไม่คุยด้วยหรอครับคนแบบนี้โอ้ไม่สมควรค่าแก่การเสียเวลาไปดีกว่า
โอ้ยเหี้ยนี่
โอ้ไอ้เหี้ย
โอ้ปากโคตรดี
เล่นคนเดียวเลยนะวาโลอะ
เอ้ยทากะ
ไม่มันก็ดูตัวข้างๆมึงดิตัวเท่าหมา
มึงเคยแดกเส้นทอดปะ
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเคยแดกเส้นหรือเปล่าไม่รู้จะได้แดกตีนตอนเนี้ยเฮ้ย
โอ้ขอโทษ
เฮ้ย
เหี้ยโหดด้วยขอโทษครับพี่ขอโทษครับ
มันได้กี่แต้มในแตงโมเนี่ย
แตงโมไม่ได้แต้มใครกินก็ควายแล้วพี่
เอาไปทิ้งไปทิ้งไปทิ้ง
ไอสัตว์ที่กูกินอยู่เนี่ยคุย
มึงดูแตงโมดิไอ้เหี้ยแดกไงให้หมดวะเนี่ย
ใช่ไหมก็มีแต่ควายที่ยังนั่งกินอยู่อะ
อุ้ยอุ้ยแรงมากเลยเปลี่ยนตัวเลย
โทษทีนี่หายเยอะนะพี่ เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ยดูดิ ดูดิคนเราอ่ะ
ไอ้ตัวตีว่ะมันเป็นสัญชาตญาณว่ะโทษทีไอ้เหลืองๆนี่คือเหี้ยอะไรวะเนี่ยชิ้นเล็กๆนะ
ข้าวโพดด้วย
มึงแดกเข้าไปทั้งอันเลยเหรอ
ข้าวโพดอ่อน เป็นข้าวโพดอ่อนเนี่ย
มีแต่คนกากเท่านั้นแหละที่แดกไม่ได้
ดูไอ้เหี้ยนี่แม่งมาแล้วพูดแค่นี้แล้วก็ไป
แล้วมึงไปคุยอะไรอ่ะไอ้เหี้ยแล้วมึงไปคุยอะไรอ่ะแล้วมึงไป
เอาพูดแบบนี้มามึง
เฮ้ยใจพี่
คุยอะไรอ่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแล้วมึงไปคุยอะไรอ่ะเฮ้ย
เอามาดิสัตว์เอามาดิไอ้เหี้ย
ใจเย็นพี่ใจเย็น
ลงมา
แล้วมึงไปคุยอะไรอ่ะ
พี่
ลงมา
เฮ้ย
หมูกระทะ
ลง
ลุกมา
อย่า
มา
เฮ้ย
ต่อยกันอย่าง
ดูดิน้องคนไม่มีอารยะเขาคุยกันแบบเนี้ยดูดิ
เฮ้ยมึงพูดอย่างนี้มึงลุกขึ้นมาดิมาดิ
ลุกขึ้นมาเลยไอ้สัตว์
แบบคนตรงคนเถื่อนอะไรเงี้ยโอ้
เจอหน้าร้านไอ้เหี้ยเจอหน้าร้านไอ้เหี้ย
มึงลงมามึงลงมามึงลงมา
เถื่อนจังวะ
พวกนี้มันเถื่อนว่ะโอ้น้อง
แดกวะเฮ้ย จะแดกลูกชิ้นหรือจะแดกตีนกู
กูรู้แล้วมันซื้อลูกชิ้นมาทำไมไอ้เทียนมึงรูดไม้เสร็จมึงเห็นไม้แหลมๆไหม
กูจะมาแทงแม่งไงไอ้เหี้ย
จิกแม่งไงเหี้ย
แล้วพวกมึงโกรธอะไรกูขนาดนั้นวะเนี่ยเฮ้ย
จริง
ไอ้เหี้ย
โอ้ กูต่อให้เลยพวกมึงอ่ะสองคนเลยกูใช้แค่นี้พอ
มึงมาดิไอ้สัส
โอ้ย
มาดิวะ
ตัวหน้าหำหมิว
คีบควยขาดอะไอ้สัตว์ไอ้เหี้ย
โอ้ขอโทษครับขอโทษครับ
เกมดีเกมดี ทำมาดีทำมาดีมันเขามีให้ส่งความเห็นไหมแอดมินอ่ะอยากให้เขาเพิ่มระบบต่อยหน้าร้านอ่ะ
Discord พี่
ต่อยกันหน้าร้านเหรอ
เออ
เออระบบนี้น่าสนใจเหี้ย
ระบบต่อยหน้าร้านอ่ะ
ต่อยแม่งก่อนเลยไอ้เหี้ยผมขาวตัวนั้นน่ะไอ้เหี้ย